จำไว้นะ ถ้าไม่มีใครคบ จงเลือกเดินคนเดียว ถ้าหาคนมีศีลเสมอกัน หรือสูงกว่าเดินด้วยกันไม่ได้ พระพุทธองค์ทรงให้เลือกเดินไปคนเดียว เพราะเลือกคบคนอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าคบคนพาล คนโกง หลงกามคุณ ถ้าสติเราไม่พอ อีกไม่นาน เราก็จะซึมซับสิ่งเหล่านั้นได้โดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่มีคนมีศีลธรรม อยู่รอบตัวเลย จงเลือกเดินคนเดียว และมีสติเป็นเพื่อน เราจะบวชหรือไม่บวชก็ไม่เป็นปัญหา เพราะครั้งพุทธกาล ฆราวาสก็เป็นพระโสดาบันก็มี ทั้งเพศหญิงและชาย ที่เป็นพระสกิทาคาก็มี พระอนาคาก็มีจนนับไม่ไหวเสียแล้ว ไม่สำคัญกับเพศเลย และไม่สำคัญกับชั้นวรรณะด้วย แม้ฆราวาสเป็น